ใจโกะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แพทย์วินิจฉัยว่าใจโกะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี เอส หรือโรคอ้วน ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดัน เบาหวาน และมะเร็งมากกว่าคนทั่วไป ใจโกะได้รับคำแนะนำให้ปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานอาหาร เน้นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยรับประทานผักให้มากขึ้น เพราะผักมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย เช่น แคลเซียม เหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ และวิตามินต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกาย อีกทั้ง ผักยังมีสรรพคุณทางยา และเส้นใยของผักยังช่วยให้ระบบการขับถ่ายของร่างกายเป็นปกติอีกด้วย เราขอแนะนำ เก้า เคล็ดลับในการเลือกรับประทานอาหาร แนะนำโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติมีดังนี้ กินผักหลากสีทุกวัน ขยันหาผลไม้เป็นประจำ ทำอาหารธัญพืชและเส้นใย ใส่เครื่องเทศเสริมรสชาติอาหาร เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ อย่าละลืมปรุงอาหารถูกวิธี หลีกหนีอาหารไขมัน หมั่นลดบริโภคเนื้อแดง เกลือแกงอาหารหมักดองต้องน้อยลง จะเห็นได้ว่าเคล็ดลับการกินผักหลากสีทุกวัน เพื่อเป็นแนวทางป้องกันและลดภาวะเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ ดังนั้นเราควรให้ความสำคัญในการรับประทานผักให้หลากหลาย และรับประทานผักให้ครบห้าสี ตัวอย่างของผักสีต่างๆ ได้แก่ กลุ่มผักสีแดง เช่น มะเขือเทศ พริกหวาน พริกขี้หนู มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าไลโคปีน ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งปอด กลุ่มผักสีเหลือง เช่น ฟักทอง แครอท อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน และวิตามิน เอ ซึ่งช่วยป้องกันการก่อตัวของอนุมูลอิสระ เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ถึงร้อยละสี่สิบ กลุ่มผักสีเขียว เช่น บรอกโคลี กวางตุ้ง คะน้า ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินซีและวิตามิน เอ ที่ช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อในระบบหายใจ เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มผักสีขาว เช่น มะเขือเปราะ ดอกแค หัวผักกาด มีสารเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ กลุ่มผักสีม่วง เช่น มะเขือม่วง กะหล่ำปลีสีม่วง ผักในกลุ่มนี้มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้ ข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงประโยชน์บางส่วนของผัก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าผักมีประโยชน์ เราขอแนะนำให้คุณหันมารับประทานผักมากขึ้น แล้วควรทานผักหรือไม่ทานผักถึงจะดีกว่ากัน การรับประทานผักช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้ แต่หากว่าเรารับประทานผักที่มีสารพิษตกค้างอยู่ในปริมาณมาก ก็ยังมีโอกาสเกิดโรคต่างๆได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้คุณรู้ทันผักมากขึ้น เราขอแนะนำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับผักในปัจจุบัน ได้แก่ ผักอนามัย ผักปลอดภัย หรือไฮจีนิก คือผักที่มีสารเคมีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ผักไฮโดรโปนิก คือ ผักที่ปลูกในน้ำ ซึ่งจะมีสารเคมีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ผักออร์แกนิก หรือผักอินทรีย์ คือผักที่ปราศจากสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในผักและสภาพแวดล้อมที่ใช้ปลูกด้วย เราขอเชิญชวนให้ทุกท่านมากินผัก และพิถีพิถันในการเลือกผักให้มากยิ่งขึ้น คุณภาพชีวิตและการปลอดโรคจะอยู่ในมือคุณ